ค่ะพาคุณผู้ชมไปต่อที่บริเวณนะคะสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ถนนจิระอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งก็เป็นสถานที่จัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยและก็เพื่อเป็นการเผยแพร่ระบบสหกรณ์ให้ประชาชนทั่วไปได้ฮู้จักหลายยิ่งขึ้นโดยในช่วงเช้าค่ะก็ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปที่มีพระเทพปริยติยาจารย์นะคะด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าอาวาสวัดกลางพระอารามหลวงได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์จากนั้นนายนฤชาโคสาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้วางพานพุ่มถวายสักการะพระรูปพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์และก็เปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติพร้อมกับมอบใบประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่สหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นในระดับจังหวัดการมอบทุนการศึกษาการอ่านสารนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็มีกิจกรรมการบริจาคโลหิตนำค่ะ
นอกจากนี้ครับก็ยังได้มีการเปิดโอกาสให้เครือข่ายสมาชิกสหกรณ์นะครับและกับกลุ่มเกษตรกรนะฮะได้นำผลผลิตมาวางจำหน่ายที่บริเวณหน้าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน ยี่สิบเอ็ด บูธนะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนในพื้นที่นะครับให้มาเลือกซื้อสินค้านะฮะ ที่ต้องการในราคาที่เป็นธรรมและราคาถูกนะครับสามารถต่อรองกับผู้ผลิตได้โดยตรงทำให้ตลอดหนึ่งมื้อที่ผ่านมานะครับสามารถจำหน่าย สินค้าอย่างที่โอได้บอกไปนะครับร่วมกันแล้วกว่า ห้าหมื่น บาทกันเลยนะครับผู้ชมครับซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสิเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนทั่วไปได้สามารถเข้าถึงผลผลิตของกระบวนการสหกรณ์ในจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมทั้งก็ได้มีการนะครับสั่งสินค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นหลังจากนี้ทำให้เครือข่ายสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งมีความมั่นคงในชีวิตนำนะครับ นี่ฮะ